คอยดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ที เอช อาร์ วาย ซี เอช แล้วก็เกม Minecraft นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Minecraft survival part สี่ นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรเยอะนะครับ ผมก็จะมารีวิว พาทัวร์บ้านนะครับ อันนี้คือชั้นใต้ดินนะครับ โอเคครับ มืดครับ อ้าว ผมลืมปิดประตูบ้านครับ เยี่ยมครับ ต้องพูดอย่างนี้ครับ ยอดเยี่ยมไป โอเคครับ มา ผมขอ พาไปนอกบ้านก่อนนะครับ ข้างนอกนั่นก็เป็นร้านค้าแล้วก็ เป็นบ่ออะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้คือทางลงไปเหมืองนะครับ ข้างนอกก็เป็นฟาร์ม ตรงนี้เป็นประตูไปนรกนะครับ อันนี้ทางขึ้นชั้นสองครับ โอเคครับ นี่ชั้นสองครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับ พาไปดูชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ แค่ทำลิฟต์เฉยๆนะครับ โอเคครับ ไป ด้านล่างกันเลยครับ คือเนื่องจากผม อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ไม่ได้ ผมเลย เลยลง add-on Nether Update มาแทนนะครับ แต่ผมจะไปคราวหน้านะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เตา เผานะครับ นี่ครับ อ๋อ ผม ผมลืมปิด โอเคครับ ในนี้มันก็จะเป็นแบบ แร่นะครับ อันนี้ก็มีไม่เยอะครับ เหล็ก อ๋อ แล้วก็ผมลง add-on อีกอันหนึ่งก็คือแบบเป็นแร่แบบชนิดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำเป็น ดาบนะครับ ได้ครับ ทำได้แต่ดาบนะครับ ทำ ทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ คอยดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รอครับ เดี๋ยวผมขอไปทดสอบ ดาเมจก่อนนะครับ อ๋อใช่ครับ ผมลืมไปครับ ว่าอีก อีกอย่างก็อีกสามอย่างทำได้ครับ นี่ก็เป็นการ รีวิว add-on ทับดาบใหม่ไปในตัวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะได้เยอะแล้วครับ ไปทดสอบกันเลยครับ อืม อ๋อ ผมลืมข้างนอกนี่เลยครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ เจอวัวแล้วครับ นี่ไง จะไปไหน ติด เฮ้ย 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 ไม่ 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 ไม่ได้ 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 ขอโทษนะ โอเคครับ ไปหาดาบแบบอื่นดีกว่านะครับ โอ้มีผึ้งด้วยครับ แหวะ โอเคครับ เฮ้ย อ๋อ ดาบแบบนี้ก็ เก็บไปไว้ที่อื่นนะครับ เอ้ยไม่ โอเคครับ เราไปทำดาบกันเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบ ที่ขุด ก็หินคอบเบิลนะครับ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ก็ เราไปต่อกัน part หน้านะครับ เพราะว่า part หน้าผมจะไป ลง เอ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ลงครับ ผมจะเข้าประตูไป นรกนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ